สิ่งสกปรกต่างๆขี้คลัตช์เนี่ยให้ไหลออกมามันจะไปกองอยู่ตรงจุดเนี้ยมันจะไปกองอยู่ตรงจุดเนี้ยมันจะไปกองอยู่ตรงจุดเนี้ย เรามาทำความรู้จักคลัตช์ทางเดียวหรือคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับว่ามันมี หน้าที่และชิ้นส่วน อะไรบ้าง มาเริ่มต้นที่หมายเลขหนึ่งก่อนเลยคือฝาครอบ กรองน้ำมันเครื่อง ก็คือมันจะปิดไว้ป้องกันพวกเศษสิ่งสกปรกต่างๆขี้คลัตช์เนี่ยให้ไหลออกมามันจะไปกองอยู่ตรงจุดเนี้ย นะครับหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองก็คือประเก็นฝาครอบกรองน้ำมันเครื่องก็คือกันสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ย ที่มันวิ่งไหลผ่านเนี่ย จากชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงเนี่ยเข้ามากองอยู่จุดเนี้ย เวลาเราลื้อออกมาเนี่ยเราจะเห็นสิ่งสกปรกเป็นก้อนๆอยู่ตรงตรงคลัตช์แรงเหวี่ยงเลยนะครับก็คือเนี่ยแหละสองตัวนี้เป็นตัวปิดป้องกันสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่ในเครื่องยนต์เนี่ย ให้ไหลกระจายไปที่อื่น นะครับหมายเลขสามชุดแผ่นคลัตช์แรงเหวี่ยง หมายเลขสามชุดแผ่นคลัตช์แรงเหวี่ยงหรือคลัตช์ก้อนนะครับจะมีทั้งหมดสามตัว เห็นไหมครับ หมายเลขสามจะมีทั้งหมดสามก้อนนั่นเองนะครับ คลัตช์ตัวนี้จะเป็นร่องๆมีร่องไว้เพื่อระบาย สิ่งสกปรกด้วยคือขี้คลัตช์แล้วก็น้ำมันเพื่อให้มันเลี้ยงหล่อลื่นนะครับถึงทำเป็นร่อง หมายเลขเจ็ดคือสปริง คลัตช์ก้อนหรือคลัตช์ทางเดียวนั่นเองนะครับจะมีทั้งหมดสามตัวเลยนะก็มีคลัตช์สามก้อนก็จะมีสปริงทั้งหมดสามตัว หมายเลขสิบหกก็คือน็อตยึด ชุดคลัตช์นั่นเองนะครับแต่มันจะยึดกับข้อเหวี่ยงโดยตรง หมายเลข สิบห้า นะครับเราถอยหลังมาก่อนหมายเลขสิบห้าหมายเลขสิบห้าเนี่ยคือน็อตยึดตัว ฝาครอบกรองน้ำมันเครื่องนะครับหมายเลขสิบห้าจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับ จะเป็นตัวเล็กๆเป็นเบอร์แปด หมายเลขสิบเก้าแหวนรอง หมายเลขสิบแปดตัวนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นแหวนล็อกนะครับจะล็อกตัวน็อตยึด หมายเลขสิบหกนั่นเองเพื่อไม่ให้มันคลาย หมายเลขห้าเป็นฐานหรือแป้นนะครับรับชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับ หมายเลขสิบสองจะเป็นยาง ยางรองนะครับซับแรงเหวี่ยงของตัว คลัตช์ทางเดียวหรือคลัตช์แรงเหวี่ยงนั่นเองหรือคลัตช์ก้อนนะครับหมายเลขสิบสองจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับมีทั้งหมดสามตัว
Girl, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of Discontent. I'm finally facing it all, fearless.
ตัวนี้หายไม่ได้นะ หมายเลขยี่สิบคือแหวนรองตัวนี้สำคัญเลยจะต้องอยู่พูดง่ายๆองค์ประกอบทุกชิ้นส่วนของ ชุดคลัตช์เนี่ยจะต้องอยู่ให้ครบอ่ะหายไม่ได้จะต้องเป๊ะ ตอนประกอบจะต้องอยู่ครบ หมายเลขยี่สิบสอง แหวนล็อก หรือกิ๊บล็อก ทำหน้าที่ล็อกคลัตช์แรงเหวี่ยงหรือคลัตช์ทางเดียวหรือคลัตช์ก้อนเนี่ยแหละมันเรียกได้ทั้งหมดเลยนะคลัตช์ทางเดียวคลัตช์แรงเหวี่ยงหรือคลัตช์ก้อนก็เรียกได้หมดนะครับ หมายเลขยี่สิบสองคือกิ๊บล็อก มันจะทำหน้าที่ล็อกตรงหัวเสาเห็นไหมเสาคลัตช์อะ หมายเลขแปด แหวนรองคลัตช์ตัวใหญ่เลยครับหมายเลขแปด หมายเลขเก้า สปริงกดคลัตช์แรงเหวี่ยง แต่มันเป็นกลมๆมันไม่เป็นสปริงนะแต่ตัวมันเนี่ยมันจะโค้งนิดนึงพอเราขันลงไปเนี่ยมันจะกด พอกดแล้วมันจะมีการดีดตัวได้ก็เป็นการดีดเพื่อไม่ให้มันคลาย หมายเลขสิบ แผ่นรองคลัตช์ หมายเลขยี่สิบเอ็ด นะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดคือ กิ๊บล็อกตัวใน ก็ทำหน้าที่ ล็อกชุดคลัตช์เนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้มันหลุดนั่นเอง ก็วิธีการใช้ก็คือเราจะใช้คีมคีมถ่างแหวนเนี่ยคีมเฉพาะเลยเป็นตัว บีบเอาออกมานะครับห้ามใช้คีมตัวอื่นหรือชนิดอื่นนะครับบีบเพราะว่ามันจะเข้าไปร่องของตัว กิ๊บล็อกไม่ได้แน่นอนยังไงแล้วต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับเข้าไปช่วยก็คือใช้คีมถ่างแหวน เลขยี่สิบสามเป็นลูกปืนเข็มนะครับ หมายเลขสิบสาม ก็จะเป็นเสื้อคลัตช์แรงเหวี่ยง ตัวนี้หมายเลขสิบสามเนี่ยมันมีทั้งของแท้และของเทียมนะครับถ้าเรายกทั้งชุดเลยเขาเรียก เจ ดี คัตเนี่ยทั้งชุดเลยเนี่ยก็ราคาก็จะแพงแต่ถ้าเราเปลี่ยนเฉพาะตัวหมายเลขสิบสามอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็ เฉพาะเสื้อคลัตช์ตัวนี้ก็ของเทียมก็จะมีขายนะครับแต่ของแท้จะยกชุดเลยยกทั้งชุดเลย ตัวนี้เวลาเปลี่ยนเราจะรู้ยังไงต้องเปลี่ยนก็คือมันเกิดร่องมันเกิดการสึกหรอมันเป็นร่องๆตามกับชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงหรือผ้าคลัตช์ก้อนของเราเนี่ยคลัตช์แรงเหวี่ยงเนี่ยมันกิน นะครับ พอเวลาใช้งานไปแล้วจะทำให้รถเนี่ยวิ่งออกตัวไม่ดีเท่าที่ควรตัวนี้ทำหน้าที่การจับนะครับของข้อเหวี่ยงเนี่ยเพื่อส่งกำลังมาที่ชุดเฟืองเกียร์หรือชุดคลัตช์เนี่ย ส่งไปทอดๆเนี่ย จะทำให้วิ่งดีไม่ดีอยู่ที่ตัวนี้นะครับสำคัญเลยเพราะนั้นเสื้อคลัตช์ตัวนี้กับคลัตช์แรงเหวี่ยงเนี่ยจะต้องสัมพันธ์กันถ้าไม่สัมพันธ์กันเนี่ยมันจะทำให้รถมีการฟรีกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยก็คือกระบอกสูบเนี่ยกับข้อเหวี่ยงเนี่ยบางครั้งเนี่ยมีพลังงานเนี่ยเยอะมาก แต่ว่ามันส่งทอดกำลังมาแล้วเนี่ยมัน ไปไม่ได้เหมือนมันลื่นอ่ะเขาเรียกว่าคลัตช์ลื่น ก็ทำให้รถไม่วิ่งนะครับอย่างไรแล้วสองตัวนี้สำคัญนะครับชุดคลัตช์แรงเหวี่ยง